พามากินไก่ทอดเกาหลีจานละร้อยเก้าสิบเก้าเองนะครับเขามีให้เลือกถึง สิบห้า รสชาติ เราสั่งน่องไก่ราดซอสโคชูจังมะนาวลงไปด้วยอร่อยมากๆเลย
บีบ
เขาเสิร์ฟมา หก ชิ้น ตกชิ้นละ สามสิบ กว่าบาทเองนะครับ ต่อด้วยปีกไก่ทอดรส soy sauce เขาใช้ปีกไก่ชิ้นใหญ่มากรสชาติเค็มๆหวานๆเรามาซ้ำเมนูนี้หลายรอบเลย
ซอส รส หวาน
ที่นี่มีอาหารเกาหลีแบบครบเครื่องจัดว่าเป็นศูนย์รวมอาหารเกาหลีในภูเก็ตเลยนะครับเขายังมีซอลบิงด้วยน่าทานมากๆ
เครื่อง
ชื่อร้าน Korean Town Phuket ก่อนถึงทางเข้าเซ็นทรัลฟลอเรสต้าฝั่งถนนเจ้าฟ้า
เก็บ
มาจากสี่แยกนาคาอยู่เลยป้ายที่นอนปีนังมานิดเดียว
มา อัน
ตัวร้านสะอาดกว้างขวาง ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยนะครับ มาดูเมนูเด็ดบูแดจิแกหรือหม้อไฟเกาหลี
หรือ
เครื่องแน่นใส่ให้เต็มหม้อแบบนี้เลยชีส
มีเส้น
เบคอน แฮม หมูสับเต้าหู้ไส้กรอกและผักต่างๆ
ตับ
เสิร์ฟมาพร้อมเครื่องเคียงอีก
ต่าง
หก อย่าง มีเส้นลามายอนมาให้ด้วยเซตนี้
มี เซต
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เองนะครับหม้อไฟเดือดๆทานกันได้
ครับ
สามถึงสี่ คนสบายๆกันคนละร้อยกว่าบาทเอง
หาร
ต่อด้วยเซตโพซัมหมูต้มเกาหลีเสิร์ฟมาเป็นเซตพร้อมผักสดและเครื่องเคียงสามชั้นคำโตๆเขาให้มาเยอะมากกับผักและเครื่องเคียงแบบนี้น้ำจิ้มเขามีมาให้สองแบบ
สี หมู ห่อกิน นี้
คือน้ำจิ้มเกาหลีและน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าขี้เกียจห่อก็คีบเข้าปากแบบนี้ได้เลย สลัดแบบนี้ใส่ healthy แบบเราถูกใจมากๆ เราชอบจานนี้ด้วยจูม็อกบะ
มาก